สวัสดีค่ะ เก่งกี้ค่ะ เก่งกี้เป็นที่ปรึกษาการขายประจำอยู่ฟอร์ดพระประแดงค่ะ พี่ๆท่านใดเพิ่งเปิดมาเจอเก่งกี้คลิปนี้ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้เก่งกี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้พาพี่ๆมาพบกับนี่เลย รูปแบบการตกแต่งสวยๆ ในรถ Ford Ranger สี่ ประตู เอ็กซ์ แอล เอส ค่ะ รุ่นนี้นะคะเป็นขับสอง Single Turbo มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร ราคาจัดจำหน่าย เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาทนั่นเอง เดี๋ยวพาชมรอบคันค่ะ ตัวรถที่พามาให้ชมนะคะนี่เลยสีสวยมากๆเลยค่ะ เป็นสีเขียวนะคะ เขียวขี้ม้านะคะแล้วก็เป็นแบบด้านๆแบบนี้นะคะ สวยเลยตัดกับชุดแต่งที่เป็นสีดำด้าน เริ่มจากด้านบนเลยค่ะ เป็นสกู๊ปนะคะ สีดำด้านนะคะ แน่นอนเลย wide body นะคะ ทรง Raptor สกู๊ปต้องมานะคะ เพิ่มเติมเป็นอะคริลิกด้านบนค่ะคำว่า Ranger แบบนี้ก็ติดเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็กระจังหน้าค่ะ มาพร้อมกับชุดแต่งชุดนี้เลย FORD ก็มาพร้อมเลย ไฟ แอล อี ดี นะคะ ที่กระจังหน้ามีมาให้ครบเลยค่ะ ไฟหน้ารุ่นนี้ค่ะเป็น แอล อี ดี Multi Reflector จากโรงงานมาพร้อมระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ไฟ Daytime Running Light ตัวสีแคมแสงสีขาวมีมาให้ครบเลย และเพิ่มเติมเป็นใส่เป็นครอบไฟหน้านะคะ สีดำด้านแบบนี้ และอีกหนึ่งชิ้นงานที่มาพร้อมกับชุดแต่งชุดนี้นะคะ นั่นก็คือตัวกันชนด้านหน้าค่ะ กันชนด้านหน้าตัวนี้นะคะ ก็ทำเป็นสีดำด้านแบบนี้เลยนะคะ เพื่อให้เหมือนพี่แรปเตอร์นั่นเองค่ะ ไฟตัดหมอกมีมาให้ครบเลยนะคะ จากโรงงานค่ะ แล้วก็วันนี้แน่นอนที่บอกไป wide body ขยายตัวถังรถนะคะทำให้รถดู มีมิติมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ด้านข้างมีคิ้วล้อค่ะ พร้อมกับคันนี้เซ็ตช่วงล่างนะคะในการเปลี่ยนปีกนก ลูกหมากกันโคลงและโช้คนะคะ เป็นของ PROFENDER นั่นเอง พร้อมกับวันนี้ทำการเปลี่ยนล้อด้วยนะคะ ล้อวันนี้ค่ะ ขนาดรอบวงคือ ยี่สิบ นิ้วจับคู่กับยางโตโยนะคะ วันนี้ใส่เป็นยาง อาร์ ที ค่ะ ซีรีส์ยางจะเป็น สามศูนย์ห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ นั่นเอง แก้มข้างนะคะ ตัวนี้ก็มาพร้อมกับตัวชุดแต่งของ Wide Body นั่นเองนะคะ กระจกมองข้างค่ะ มีไฟเลี้ยวให้จากโรงงานแบบนี้กันสาดค่ะ วันนี้เลือกเป็นกันสาดแต่งตรงรุ่น สี่ ชิ้น เวลาจอดรถกลางแดดจะได้ลดกระจกลงได้เพื่อระบายความร้อนจากห้องโดยสาร ความเข้มของฟิล์มเลือกเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ว่าต้องการความเข้มบานหน้าและรอบคันกี่เปอร์เซ็นต์ มือเปิดสีดำด้านจากโรงงานค่ะ บันไดข้างสีดำทั้งชิ้นพร้อมร่องระบายน้ำพื้นผิวสัมผัสป้องกันลื่น และเพิ่มเติมเป็นสติกเกอร์นะคะคำว่า Raptor นั่นเอง ไฟท้ายสวยๆที่เห็นอยู่ตรงนี้ค่ะทำการเปลี่ยนนะคะเป็น Full แอล อี ดี นั่นเอง และใส่ชิ้นงานเป็นตัวครอบไฟท้ายค่ะทำให้ไฟท้ายดูสวยงามและโดดเด่นมากยิ่งขึ้นสำหรับฝาท้ายนะคะ เดิมๆมาจากโรงงานค่ะทำการแรปสี ดำเออขอโทษ สีเขียวนั่นเองนะคะ และก็เพิ่มเติมเป็นอะคริลิกค่ะคำว่า Raptor แบบนี้โลโก้ Ford พร้อมกล้องถอยหลังอันนี้มีมาให้จากโรงงานเลยกันชนท้ายเป็นกันชนท้ายเดิมที่มาจากโรงงานของรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส นั่นเองเพิ่มเติมเป็นตัวเซ็นเซอร์ด้านท้าย สี่ จุดแบบนี้ค่ะ พี่ๆท่านใดนะคะที่กำลังมองหานะคะ ไม่รู้ว่าจะแต่งแนวรูปแบบการตกแต่งแบบไหนนะคะ บอกเลยว่าตอนนี้กำลังมาเลยเทรนด์ในการเปลี่ยนสีนะคะ wrap สีรอบคันก็ต้องการสีไหนสามารถแจ้งเก่งกี้ได้เลย วันนี้ที่พามาให้ชมนะคะ ก็จะเป็นสีเขียวขี้ม้านะคะ แล้วก็ตัวสีน้องจะเป็นสี matte นะคะ สีด้านๆแบบนี้ ตัดกันกับตัวชุดแต่งที่เป็นสีดำด้านนั่นเอง พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถทักทายหาเก่งกี้ได้เลย สอบถามโปรโมชั่นในแต่ละเดือนปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์สอบถามเงื่อนไขต่างๆ ยินดีให้คำปรึกษาพี่ๆทุกๆท่านเลยค่ะ แล้วก็เข้าไปรับชมเพิ่มเติมได้ด้วยสำหรับรูปแบบการตกแต่งเพิ่มเติมของ Ford Ranger และ Ford Everest ได้ที่ YouTube Channel โปรโมชั่น Ford by เก่งกี้รับชมแล้วอย่าลืมเอ็นดูเก่งกี้ฝากพี่ๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้เก่งกี้ด้วยสำหรับคลิปนี้เก่งกี้ไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย